ยืนได้ดีใจขนาดนี้เลยเหรอ ก็ยืนได้แล้วดีใจ ยังไง ลองตรงไป ระวังมา สกปรก แม่มาเตรียมจักรยานก่อนนะคะ แม่มาเตรียมจักรยานก่อนนะคะ ค่ะ วันนี้อากาศดีจะพาไปปั่นจักรยานนะคะ จ้า แลบลิ้นทำไม อิว เจ๊แดนสกปรกวันนี้แล้ว เจ๊แดนหนูใส่เสื้ออะไรครับ
Monster.
Monster อิว น้องใส่เสื้ออะไรคะ อ๋อจ้า อืมค่ะ
Open
เสื้อพี่เจเดนตอนเด็กๆนะคะ อย่าอย่าอย่า
Open.
แม่ก็มี มีที่รอ ที่แปะจมูก เหรอคะ เราอยากได้เหรอคะ เอาสักอันไหมคะ ยะ
Many.
ก็อยากได้เหมือนกันไงคะ ก็เลยจัดให้เลยค่ะ โอเคไหมคะ
Three.
งงไหมคะ งงงเหรอคะ ไม่รู้เหรอคะ ไม่รู้ตัวเลยใช่ไหมคะ เออ ทำการไหมคะ จะได้ไม่กี่อันเนี่ย
หนึ่ง สอง
สาม
สาม
เนี่ยมีสามอันงงเหรอ ตัวเองติดสามอันแล้วนะ ลืมเหรอ ลืมเลย อ้าเกาะอีกแล้ว ยืนได้ ยืนได้ดีใจขนาดนี้เลยเหรอ ก็ยืนได้แล้วดีใจจังเลย จะล้มนะระวังนะ ดีใจ นั่งดีใจ ดีใจเยอะจังเลยลูก ดีใจเยอะจังเลยเราอะ กินแอปเปิ้ล อร่อยไหม กินอะไรครับ อะไรเอ่ย ไม่ใช่ กินแอปเปิ้ลไม่ใช่ซุปแตงโมสักหน่อย
Up.
อร่อยไหม อร่อยไหมครับ
Yeah.
แอปเปิ้ลสีอะไรครับ
สีแดง
สีแดง โอ้โห เด็กยืนได้หนึ่งอัตรา ยืนได้แล้วดีใจใหญ่เลยเหรอ ซ้ำ มีสองซ้ำด้วย อ่าได้จับทรายครั้งแรกอะลูก ครั้งนั้นไปทะเลไม่ได้จับทรายเพราะใส่ชุดหมีนะ ช้อนไม่ได้พกมานะคะ แต่มาเจอที่สนาม ก็เลยได้เล่นเลย ได้เล่นทรายเลย ชอบที่สุดเลย เมียนั่งงงอะลูก อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย
ไม่หอม มากมาก
ขายอะไรคะ
ไอติม
ไอติมรสอะไร
ไอติมอะไรเยอะ
อะไรเยอะล่ะรสอะไรล่ะลูก
เนี่ยมาไม่เอาไป
ขอบคุณครับลูก อ่านบาย
กับช็อกโกแลต
เอาช็อกโกแลต
กับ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  กับสีฟ้า
เยอะมากเลย ต้องเอาน้ำมันมาใส่หน่อย ยังไม่มีน้ำอ้อมีแล้ว ฮะ จะไปยืนทำไม ไม่ไปแล้ว มีหงส์มีเป็ดเต็มเลย มีห่านด้วย ตัวอะไรครับ จะได้นี่ตัวอะไรเต็มเลยเป็นฝูงเลย ตัวอะไรลูก พี่ว่ายคนเดียวเด้อน้ำเย็น <laughs> ตัวอะไรนะ เป็ดจ้าเต็มเลยนะ อยู่เยอะเลย
นกเอง
มีเยอะมาก มีหลายเลยแหละลูก มีหลายหลายตัวเลย ตรงนู้นอยากมีตรงนู้นอีก ห่านนะลูกอันเนี้ย นี่เป็ดกับห่านรวมกันหรือเปล่า อ๋ออากาศดีหลับแล้วค่ะ เจเดนป้าทราย เจเดนเห็นเจเดนไหมเนี่ย เจเดนนั่งชมบรรยากาศ
นี่ทิชชู่ป่ะ
จ้ะ หนูจะไปไหนเลย ค่อยๆลง ลงช้า
มันโดนขี้มูกแล้ว
ๆดูสองสองบ้านนี้มอง เจ๊ฮีน
เดี๋ยวเห็นบายบาย
วิถีแม่บ้าน วิถีแม่บ้านในวันอากาศดี
บ๊ายบา ยนี่แหละน่าบ๊ายบายป้าเหรอคะ
บาย
บ๊ายบาย
เจ๊
มาจูบด้วย จูบด้วย
ส่งจุ๊บด้วย
อืมอันนี้ก็จูบ <laughs> นี่ไง ลองตรงไป
มีแล้วนะ ชอบไหมคะ ชอบหรือเปล่า
เจเดนชอบไหมครับ ชอบขอแรงๆเหรอขอไวๆเหรอโอ้โหทำหน้า อารมณ์พัดลมพัด อารมณ์พัดลมพัด <laughs> ย่าปิกนิกค่ะ
ปิ๊ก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  ปิ๊กปิ๊กใช่ไหมลูก
เจเดนกับเจสลิน บรรยากาศดีอะลูก
Hey, get him!
<laughs>
This one, get him.
ย่า
Get him!
ระวังไม้ลูก
อย่าเล่นไม้ เดี๋ยวโดนไม้
เขาวิ่งหนีเหรอ
ครีมกันแดด
Get him!
<laughs> โอ้ <laughs>
แล้วมันมันต้องเป็นเสียงอย่างนี้ แม่ให้คุกกี้ไหม
ถ้างั้นมานั่งกินก่อนให้น้องเล่นก่อน
ว้า
เดี๋ยวติดคอลูกต้องนั่งกินให้เสร็จก่อน แล้วจะเล่นก็เล่นก่อน
Get him!
<laughs> เต็มเลย อากาศดีมากนะคะทุกคนต้องรีบกอบโกยค่ะ อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เลยนะคะอาทิตย์หน้าก็น่าจะเขาบอกว่าอาทิตย์หน้าด้วยนะคะ อากาศจะดีจะมีแดด แล้วก็พาออกมาข้างนอกนะคะ นะหนูชอบชอบตั้งจักรยานด้วยเนาะมาเนี่ยมาตากแดดอาบแดดอุ่นๆนะคะ <laughs> คุยกับป้าสายอ่ะ <laughs> หวังว่าสายว่าสายเต้นให้ดูเหรอคะ <laughs>
เต้นเหมือนภาษา
จะชิงชิงกะจะชิงชิงอ่ะตุบตุบตุมตรึตุมตุมอุบอุบอุบรุบรุบรุมจะชิงชิงกะจะชิงชิงอ่ะเต้นแล้วจะชิงชิงกะจะชิงชิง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 
ชอบ หลุมทราย ไม่ไปไหนเลยมีที่เล่น ฮะ ดูสิ <laughs> สนุกไหม
Yeah.
สนุก ชอบไหม <laughs> อ๋อ
Yes, Geht er noch gehen? Ja.
เอาอีกเหรออ่ะ
Eins, zwei, eins.
ไอซ์ขอบคุณครับลูก อ่า <laughs>
Yeah.
Lekker.
เฮ้ยอะไรทำเบอร์เกอร์
Beetje bezoek dan. Ik zie Beetje soepelen. Oh, lekker.
สกปรก
Ja, zeker. Ja, nee, honger.
นักปั่น ปั่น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 แล้วก็ปั่นปั่นปั่น
Zij bang, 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 kwa bang, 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 zij bang, bang, bang.
โอ๊ยนะคะที่รักหิวแล้วเพราะว่า
Ja, ja, ik ook. Hm?
เร็วๆค่ะที่รักเร็วๆ
Even kijken hoor.
หมิวทำทุกอย่างมาแล้วนะคะเขาแค่ไม่อยากช่วยเฉยเพราะหมิวกระเต็งมีแล้วน่าทำที่รัก
Milana ham. Milana chi. Nee, ham.
แม่กวนตีน
Milana ไม่มีham.
ที่รัก
Chi ไม่มีham. Even kijken, hoe moest jij nog meer? Niks hè? Nee wel.
อร่อยไหมคะอร่อยไหมคะ
Mm.
อืมเชื่อตา
Huh?
อร่อยไหม นะคะ
Lekker.
เอาชงเลย
Hè?
เอาชงเลย
Sowieso honger, maar ook lekker. Ah.
โอ้โหมีชีสด้วย
Ja, zo. Ja, goed zo. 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 En die. Ja.
โอ้โหอร่อยไหมคะยะอิ่วอะไรตดใช่ไหม <laughs> เอียงตัวตดโชว์อิ่มแล้วค่ะจะกินกันไหมเหรอ มีไข่ไหมไม่มีไข่ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมยังไงขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายทำไงลูกเอามือดีๆเอาดีๆบ๊ายบายบ๊ายบายป๊าป๊า
Bye bye.
เจ๊แดงบ๊ายบายบ๊ายบายทำมือยังไงนะบ๊ายบายอ่ะ
Kijk, niet te veel drinken, hè?